โอ้ส่งคักเลยนี่
โอ้ขายดีขายดี
นะ
อยู่ร้านไม่ได้ทำอะไรนะ
มาเฮ็ดหยัง
นั่งอยู่ นั่งแจกบัตรคิวเบื่อชิบหายบางคนก็มึนอ่ะ ผมแจกบัตรคิวให้เขายังร่วงกับร้าน
เนี่ยจะว่า โอ้ขายดีนะ อันนี้เจ้าของเฮ้ยเฮ้ยนะครับนี่ยี่ห้อเฮ้ยนะครับ ขายดีมากโอ้ส่งคักเลยนี่
โอ้ขายดีขายดี
นะ
อยู่ร้านไม่ได้ทำอะไรนะ
มาเฮ็ดหยัง
นั่งแจกบัตรคิวเบื่อชิบหายบางคนก็มึนอ่ะ ผมแจกบัตรคิวให้เขายังร่วงกับร้านอีกอ่ะ
เนี่ยจะว่าเฮ็ดหยัง
ขายดีจริงๆร้าน M.M shor เนี่ยขายดีมากๆเลย
เออ อันนี้ไล่ยังนี่ไล่ยังนั่น ไล่ยัง
นี่ลายใบไม้
อันพาไล่ดาวอ่ะ
เหรอ
โอ้เอาหอดเป็นแผ่นตัดแล้วมาขายเลยตัวนี้ โอ้ป้านะ ยังคือขนของแปลงร่าง
อันนี้ลายใบไม้นะครับหรือว่าลายอีทวงไฟ
เออ
เหมือนใบไม้ใบหนึ่ง
สำเรื่องว่าไล่ดาวไล่ดาวไล่ดาวยังก็ขายดี ฮะ สำเรื่อง อันนี้เสียหรือยังเงี้ย
เสื้อ
เสีย
เสื้อครับ
อันนี้ส่งไปไหนนี่
อันนี้ตอนนี้จะส่งไปอเมริกาครับ
โอ้นี่นะ
เพราะแถวเอเชียเขานี่มันเต็มเลยแล้ว
โอ้
ส่วนมากส่วนนี้
เอาไปเย็บอยู่พุ่นนะ
อเมริกา ฮะ
USA ตัน
เออครับผม
โอ้แน่นอน เย็บลู่ USA เลย
อย่าเพิ่งปิดนะโมยังไม่จบนะ
เอาสรรพคุณเสือนะ ฝากร้านฝากร้าน โชว์ตัวอย่างนะที่ไหนโชว์ตัวอย่างตัวอย่างมันมีโชว์
ตัวอย่างนะครับ
ฝากร้านนะครับนี่ไอ้เฮ้ยนะครับ
ของเรานะมันทำเรียบร้อยมากเลยรู้ไหม
โชว์เสือยักษ์โตกันนะนี่
เพราะว่าที่ร้านนี้มันคนมันเยอะต้องแจกบัตรคิวทุกวัน
โชว์ตัวอย่างเพื่อมีลูกค้าออเดอร์จากอเมริกา
เนี่ยร้านเราจะแพ็คกันอย่างนี้นะครับ
นี่แพ็คยังดี
แพ็คอย่างดี
มันเป็นเสือแนวใดอยู่นี่ที่ว่าขายดีดี
ขายดีมากเลยช่วงนี้
มือละหมื่นก็โตนะครับ นี่ครับ
แจกบัตรคิวแทบไม่ทันนะครับ
แจกโอ้โหเสือผู้ชายนี่เสือผู้หญิง
ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงทั้งตุ๊ดก็ใส่ได้ ได้ทั้งสามประเภท
ใส่สามประเภทเลย
ตุ๊ดใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่
โอ้โหเนาะ ฝากเบอร์โทรร้านนะเบอร์โทรร้านบอกนะเขาอีโทรสั่ง
085
085
089-524-0553นะครับ
ร้าน
ร้าน MM Shop ครับ
MM Shop
แต่เข้าไปหน้าร้านต้องจับบัตรคิวก่อนนะครับ
Facebook จับบัตรคิวนะครับร้านนี้นะครับ อันนี้งานขนไปหลายเที่ยวแล้วนะครับนี่มาเอาอีกแล้วนะครับ MM Shop นะครับ
ครับผมต้องจับบัตรคิวก่อนแล้วคนมันเยอะ
เนี่ย โอ้โห ขายดีเหมือนขายก๋วยเตี๋ยวนะครับนี่
ขายดีมันแจกฟรีครับ
โอ้โหช่วงนี้ขายกันนะช่วงโควิดยังขายไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนนะครับ อยู่ร้านต้องแจกบัตรคิวนะครับร้านนี้
อย่าเพิ่งไปไหนนะครับท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ
อย่า
ยังโมยังไม่จบ
นะครับตามไปนะครับตามไปนะครับ
ชั้น B1 นะครับชั้น B1
เอาย้ายอยู่ B1 หรือชั้นไหนนะ
ชั้น B1 ครับ
อยู่ชั้น B1 นะ
ห้อง K2 นะครับ
ห้อง K2 นะครับ M.M shor นะครับชื่อนี้คุณมั่นใจนะครับ ใส่เข้าจักรแล้นะครับเข้าตามตัวเลยนะครับ นี่นะครับ M.M shor นะครับชื่อนี้คุณมั่นใจนะครับผลิตภัณฑ์ที่ ทำมากว่า20 ปีนะครับ มาจน2ชั่วอายุคนแล้วนะครับตอนนี้ M.M shor นะครับชื่อนี้คุณมั่นใจได้เลยนะครับ
สองผู้บริหารแล้ว
สองผู้บริหารสองยุคแล้วนะครับ
สองยุคแล้วยุคที่สองแล้วยุคนี้จะขายดีที่สุดแล้วยุคนี้
ครับ ต่อไปยุค3นะครับต่อไป วางมือก็จะเป็นยุค3นะครับ
จะเกษียณแล้วขี้เกียจแจกบัตรคิว
จะไปทำสนามบอลต่อแล้วนะครับตอนนี้ เอาตอนนี้จะไปทำสนามบอลที่บุรีรัมย์ ก็อวสานชีพลาไปก่อนนะครับละอาเฮ้ยอาเฮ้ยนะครับ